ตัวนี้นะคะ สินค้าตัวนี้นะคะ มิ้นอยากแนะนำมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามิ้นก็เป็นหนึ่งในนักปั่นจักรยานที่ได้รับประสบการณ์ตรงจากการเจ็บเป้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักปั่นแบบเริ่มต้นใหม่หรือว่าปั่นมานานแล้วเนี่ย ก็ยังมีอาการเจ็บเป้าอยู่ดี ถ้าเกิดปั่นนานๆนะคะ ซึ่งเจ้าครีม bigspray Bicycle Chamois Cream เนี่ย มันจะช่วยเราให้รู้สึกมีความสุขกับการปั่นจักรยานไม่ว่าใกล้หรือไกลได้แน่ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เมื่อกี้มิ้นแกะครีมออกมาลองสัมผัสดูนะคะ สัมผัสดีมาก แล้วเจ้าตัวนี้จะช่วยอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่า กระปุกนี้นะคะ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ นี่เมื่อกี้มิ้นจิ้มจิ้มเล่นไปแล้วนะทุกคน ก็คือมันมีกลิ่นหอมอย่างเห็นได้ชัดเลย กลิ่นแบบอ่อนๆนะคะ แล้วก็มิ้นลองสัมผัสดูแล้วเมื่อกี้นะคะ เนื้อครีมเนี่ยมีความละมุนละเอียดมาก แล้วมันก็จะช่วยทำให้อ่ามันมีความลื่นขึ้นนะคะ แต่ไม่ได้ลื่นแบบว่าเหนอะหนะนะคะ มันคือลื่นแบบว่าซึมแอบแอบแบบเป็นเนื้อผิวเดียวกับเราไปเลยนะคะ ซึ่งเวลาเราทาลงที่เป้าของเราไม่ว่าจะน้องสาวข้างขาหนีบหรือว่าตรงก้นนะคะ ที่มีการเสียดสีระหว่างบิ๊บหรือว่ามันจะไปเสียดสีเบาะเราเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันมันทำให้ลดการเสียดสีลงไปได้นะคะ ทำให้ลดการระคายเคืองระหว่างผิวด้านในกางเกงของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าครีมตัวนี้คือเขามีส่วนผสมของกลิ่นที่มินได้กินเนี่ยมันคล้ายๆกับ อ่า เขาเรียกว่าน้ำมันจากชาเขียวนะคะ ซึ่งมันหอมมากๆเลย และเจ้าตัวนี้นะคะ อ่อนโยนมากๆ ไม่ระคายเคือง มี พี เอช Balance นะคะ ทำให้เย็นสดชื่นสบายผิวด้วยนะคะ ป้องกันอาการเจ็บก้นที่เกิดจากการปั่น มีส่วนผสมของ Cocoa Butter Coconut Almond Oil นะคะ มีแต่แบบว่าส่วนผสมของธรรมชาตินะคะ ก็คือเป็นสัมผัสที่ดีมาก แล้วก็เป็นกลิ่นที่ดีมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัวเนี้ยจะทำให้มิ้นเนี่ยแฮปปี้กับการปั่นไกลๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลองกันจริงๆดีกว่านะคะ แพ็กเกจน่ารักเชียว เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เรื่อง เดี๋ยวไปเทสกัน ออกมาปั่นโดยที่มิ้นทาครีมชามัวมาด้วยวันนี้นะคะ จะรู้สึกได้เลยว่าคือการเสียดสีเนี่ยมันแทบไม่มีเลยนะคะ ไอ้เจ้าครีมชาชามัวเนี่ยมันช่วยเรายังไงก็คือ มิ้นเป็นคนหนึ่งนะคะที่มันจะมีปัญหาแบบแสบหรือว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันเสียดสีเยอะจนบางทีแบบแสบเป้าแสบขาหนีบแล้วมันก็จะทำให้แบบเราปั่นไม่สนุกต้องงดปั่นหลังจากวันนั้นมาไปอีกหลายวันเพราะว่ามันเจ็บมากขนาดนั่งนั่งเบาะเนี่ยยังเจ็บเลยนะคะ นอกจากเราจะเลือกเบาะที่ดีกางเกงบิบที่ดีนะคะ ก็ครีมชามัวเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยค่ะ ที่จะทำให้เราปั่นสนุกขึ้นทำให้แบบว่า น้องสาวของเราหรือว่าขาหนีบก้นของเราเนี่ยลดอาการบาดเจ็บ อาการแสบ อาการถลอกนะคะ มันมันเป็นหนักจนกระทั่งบางทีถลอกเลยนะ ก็อันนี้พูดแบบไม่อายเลย <laughs> เพราะว่าคนปั่นจักรยานน่าจะเข้าใจนะคะ ว่าบางทีแบบว่าเรานั่งนานมากบางทีเราปั่นแบบทั้งวันเลยเงี้ย คือมัน มันก็เสี่ยงต่อการบาดเจ็บมากๆนะคะ ก็เจ้าครีมชามัวตัวนี้ของ BigSpray นะคะ ช่วยได้เยอะค่ะ อยากให้ลองกันจริงๆด้วยราคา สามร้อยห้าสิบ บาท คือถูกมาก แลกกับความไม่ต้องเจ็บปวดอีกแล้ว คือไปลองใช้กันดูนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะถามท่านด้วยว่าผู้ชายใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง วันนี้ใช้ครีมชามัวมารู้สึกเป็นยังไงบ้าง
มันปั่นแล้วแบบ วันนี้ไม่รู้สึกเสียดสีอะไรเลย ปกติจะรู้สึกนะ อืม
สำหรับผู้ชายมันก็ถือว่าใช้ดี
ดีคือเดี๋ยวต้องลองไปอีกสักสองสามครั้ง ถ้าถ้าติดใจก็คงใช้ยาวครับตัวนี้
แต่ก็คือวันนี้ไม่รู้สึกสึกแสบ
ใช่ผมไม่รู้สึกอะไรเลย ปกติจะเริ่มรู้สึกแล้วครับ
ร้อนขนาดนี้นะคะ ปั่นมาร้อยโลแล้วค่ะ ครีมชามัวนะคะ จะบอกว่ามันช่วยได้เยอะจริงๆ ก็ไม่ทำให้รู้สึกว่ามันแสบ มันเจ็บ มันลดการเสียดสีเยอะจริงๆนะคะ แล้วก็ผ่านอย. คิดค้นโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ คือปลอดภัย แล้วก็ส่วนผสมเนี่ยก็คือแบบเป็น ธรรมชาติ เป็นออยล์ธรรมชาตินะคะ แล้วก็แบบ อ่อนโยนต่อ ทั้งในเป้าเราทั้งหมดนะคะ ก็ อยากให้ลองดูค่ะ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทในคุณภาพที่แบบว่ามันจะไม่ทำให้เราต้องแบบว่าทนทุกข์ทรมานน่ะ แล้วก็ใช้ได้นานมินว่า ลองดูก่อน ลองดูแล้วถ้าชอบก็ใช้ต่อ คืออยากให้ไปลองก่อนนะคะ ก็ใครอยากได้สั่งซื้อที่มิ้นหรือว่าในเพจ BigSpray for Bicycle ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะแท็กไว้ให้ ยังไงทักกันเข้ามาได้นะคะ อยากให้ลองได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย เจ้าตัวนี้นะ ก็สั่งกันเข้ามาเลย